ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เออร์ลิงฮาแลนด์ข่มลาสมุสฮอยลุนสบาย ห้าประเด็นแมนยูโดนแมนซิตี้บุกขยี้ ไม่ผิดไปจากความคาดหมายที่เมืองแมนเชสเตอร์ยังคงเป็นสีฟ้าอีกตามเคย แม้เกมดาร์บี้แมตช์ระหว่างแมนเต็ดกับแมนซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม จะอุบัติขึ้นที่โอลด์แทฟฟอร์ด แต่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ยังแสดงให้เห็นว่ามีศักยภาพเหนือกว่าทีมเพื่อนบ้านชนิดที่เทียบกันไม่ได้และบุกมาคว้าชัยไปแบบสบายเท้า สามต่อศูนย์ ชนิดที่พวกเขาน่าจะสอยตาข่ายได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำ หนึ่ง แม็กควายและอีแวนคู่เซนเตอร์ผีแดง แมนยูไนเต็ดวางเกมรับนัดนี้ด้วยการใช้งานแฮร์รี่แม็กควายกับจอห์นนี่อีแวนส์สวมบทคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟพร้อมทั้งเลือกใช้งานวิกเตอร์ลินเดเลฟรับบทแบ็กซ้าย โดยที่เซคิโอเรกิลอนหล่นไปนั่งข้างสนามร่วมกับราฟาแอล วาราน นอกจากนี้อันโตนี่ซึ่งฟอร์มยังย่ำแย่ก็ถูกดรอปไปเป็นตัวสำรองโดยมีคริสเตียนเอริกเซนออกสตาร์ทแทน ขณะที่กาซิมิโร่ที่เจ็บข้อเท้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเกมนี้ รวมแล้วผีแดงปรับโผสามรายจากเกมเฝ้าบ้านเฉือนชนะโคเปนเฮเกนวุดวิด หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา สอง เรือใบสลับโผครึ่งโหล แมนซิตี้ปรับทีมตัวจริงรวม หก ตำแหน่งจากเกมแชมเปี้ยนลีกนัดบุกไปสยบยังบอย สามต่อหนึ่ง เมื่อวันพุธ สำหรับพ่อค้าแข้ง หก รายที่ได้กลับมาออกสตาร์ทให้เรือใบสีฟ้า ประกอบไปด้วยคายวอลเกอร์ ยอสโก กวาดิโอ จอห์น สโตน แบร์นาโด ซินวา ฮูเลียน อัลวาเรส และฟิลโฟเดน ด้านมานูเอล อาคันจีพลาดเกมนี้เนื่องจากติดโทษแบนหลังได้ใบแดงแมตช์เฝ้าบ้านสยบไบรตัน สองต่อหนึ่ง สาม ฮอยลุนต้นเหตุแห่งหายนะ เป็นภาพชินตาไปแล้วที่แมนซิตี้บุกมาข่มแมนเต็ดได้อีกตามเคยตลอดการฟาดแข้งใน สี่สิบห้า นาทีแรก แต่อาจเป็นเรื่องน่าเสียดายไม่น้อยสำหรับแฟนแมนเต็ดที่ทีมรักต้องตกเป็นรองก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากจังหวะที่ราสมุสฮอยลุนมือไวใจเร็ว ไปคว้าโรดี้ล้มในเขตโทษ จนทีมเจ้าบ้านต้องเสียลูกโทษอย่างช่วยไม่ได้ แม้เกมบุกกับโคเปนเฮเกน อองเดโอนาน่าจะเซฟลูกโทษพาทีมคว้าสามแต้มได้อย่างเฉียดฉิวก่อนจบเกมอึดใจเดียว แต่ไม่อาจตำหนิในทวารทีมชาติแคเมรูนได้เลย ที่ป้องกันการสังหารจากเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่สำเร็จ สำหรับฮอยลุนนอกจากจะยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไม่ได้แล้ว ดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กยังมาทำเสียลูกโทษในเกมที่มีความหมายอีกด้วย ต่างกับโอนาน่าที่เหมือนเจ้าตัวจะมีความมั่นใจมากขึ้นตามลำดับนับตั้งแต่เป็นฮีโร่ในเกมแชมเปี้ยนลีก เนื่องจากเขาปัดลูกโขกเหน่งๆในช่วงทดเวลาจากดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ได้อย่างไม่น่าเชื่อ จนทำให้เรือใบสีฟ้าพลาดนำหน้าเป็นสองประตูอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้ อย่างไรก็ดีแม้เกมจะเป็นรองแต่ท้ายครึ่งแรกผีแดงมีโอกาสจู่โจมไปสร้างปัญหาให้อดีตร่วมเมืองได้เช่นกัน โดยเฉพาะสกอตแม็กโทมิเนที่ช่วงนี้ยิงประตูเป็นว่าเล่น แต่กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์กระทุ้งจากเส้น สิบแปด หลาไปโดนเอเดซอนปัดทิ้งได้อย่างสำเร็จ จบครึ่งแรกแมนซิตี้บุกมาครองบอลได้มากกว่าบานเบิร์ก หกสิบเอ็ดต่อ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และได้ยิงมากกว่า เจ็ดต่อ สี่ ครั้ง รวมทั้งส่งบอลเข้ากรอบมากกว่าเจ้าบ้าน สี่ต่อ สอง ครั้ง สี่ ครึ่งหลังผีโงหัวไม่ขึ้น กลับเข้าครึ่งหลังเอริค เทน ฮากตัดสินใจแก้เกมด้วยการเปลี่ยนเมสัน เมาท์ลงไปแทนโซฟิยาน อัมราบัตที่ยังสร้างผลงานได้ไม่ดีพอแถมมีใบเหลืองติดตัวอย่างน่าเคกะโหลกหากแต่อดีตสตาร์ทีมเชลซีก็ไม่ช่วยให้แมนเต็ดมีเกมที่ดีขึ้นแต่อย่างใด สำร้ายแมนซิตี้เป็นฝ่ายบุกใส่เจ้าถิ่นได้อย่างไหลลื่นมากกว่าครึ่งแรกโดยซ้ำและมาเบิกสกอร์เพิ่มอีกจนได้จากลูกโขกของฮาแลนด์ซึ่งจะว่าไปแล้วเกมนี้ศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์น่าจะทำแฮตทริกได้ด้วยซ้ำอย่างไรก็ดีฮาแลนด์จัดการแอสซิสต์ให้ฟิลโฟเดนซัดลูกปิดเกมพาทีมบุกมาเฮฮาที่โรงละครแห่งความฝัน สามต่อศูนย์ ในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายซึ่งทำให้กองเชียร์แมนเต็ดส่วนหนึ่งลุกออกจากสนามทันทีแม้เกมจะยังไม่ยุติ ครบ เก้าสิบ นาทีแมนซิตี้ยังเหนือกว่าทุกด้านจากตัวเลขการครองบอล หกสิบเอ็ดต่อ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมแต่ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ส่องยิงมากขึ้นเป็น ยี่สิบเอ็ด ครั้งและเข้ากรอบ สิบ ครั้งขณะที่ผีแดงได้ยิงรวมกันทั้งเกม เจ็ด ครั้งและเข้ากรอบ สาม ครั้ง ห้า สังเวียนโปรดของเป๊ปหลังจบศึกพาเมืองนัดล่าสุดแมนเต็ดเสียท่าคารังให้กับแมนซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกอย่างต่ำ สาม ประตูเป็นครั้งที่ สาม แล้ว หกต่อหนึ่ง ปี สองพันสิบเอ็ด สามต่อศูนย์ ปี สองพันสิบสี่ และ สามต่อศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งนับเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดในการบู๊กับทีมคู่แข่งสองรายเช่นเดียวกับที่พวกเขาถูกลิเวอร์พูลปู้ยี่ปู้ยำแบบเดียวกันนี้ ด้านกวาดิโอลาพาทีมแมนซิตี้บุกมาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เป็นครั้งที่เจ็ดแม้จะเป็นครั้งแรกที่กุนซือสเปนิชพาทีมคว้าชัยชนะได้อย่างต่ำสามประตูก็ตามขณะที่อาร์เซนอลเป็นทีมเดียวนอกเหนือไปจากผีแดงที่กวาดิโอลาบุกไปเก็บสามแต้มได้มากที่สุดรวมแปดครั้ง ถึงขณะนี้แมนเต็ดแพ้เกมลีกเป็นนัดที่ห้าแล้วจากสิบนัดแรกนับตั้งแต่เริ่มซีซั่นซึ่งเป็นผลงานที่เลวร้ายที่สุดของพวกเขานับตั้งแต่ซีซั่น หนึ่งเก้าแปดหก ถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ไม่ได้อ็องเดร โอนาน่าเละกว่านี้ตัดเกรดแข้งแมนยูเกมแพ้แมนซิตี้กระเจิง แมนยูไนเต็ดประสบกับความขายหน้าอีกตามเคยในเกมดาร์บี้แมตช์ต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมซึ่งแม้ผีแดงจะได้เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ก็ไม่อาจต้านทานชั้นเชิงบอลที่เหนือกว่าทุกกระบวนท่าของเรือใบสีฟ้าได้และพ่ายไปอย่างน่าอดสูต่อหน้าสาวกเรดอาร์มี่ สามต่อศูนย์ ซึ่งบอกได้เลยว่าเกมนี้เจ้าบ้านมีอ็องเดร โอนาน่าคนเดียวเท่านั้นที่สมควรได้รับการยกย่องถึงฟอร์มการเล่น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอ็องเดร โอนาน่า แปด คะแนนเซฟลูกโทษเป็นนัดที่สองติดต่อกันไม่สำเร็จก็จริง แต่ทำหน้าที่ได้อย่างเหนียวหนึบในอีกหลายๆจังหวะจากการปัดป้องลูกอันตรายได้อย่างน่าทึ่งโดยเฉพาะปฏิเสธไม่ให้เออร์ลิงฮาแลนด์ทำแฮตทริกได้ ดิโก้ดาโล ห้า คะแนน เจองานยากที่ต้องตามประกบปลาไหลอย่างแจ็คกรีลิช และไม่สามารถคุมปีกทีมชาติอังกฤษได้ตลอดทั้งเกม แฮร์รี่แม็กควาย หก คะแนน มีความมั่นใจในเกมมากขึ้น เคลียร์ลูกอันตรายต้นเกมได้ แม้ไม่ดีพอที่จะช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการเสีย สาม ประตู จอห์นนี่อีแวน ห้า คะแนน มีความเชื่องช้าเกินกว่าที่จะล่ามโซ่เออร์ลิงฮาแลนด์ได้ และยืนตำแหน่งผิดพลาดหลายหนจนทีมเสียหาย วิกเตอร์ลินเดเลิฟ ห้า คะแนน ถูกส่งลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายอย่างน่าตกใจอีกเกม ทั้งๆที่ไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติของเขา และในที่สุดก็ต้องโดนเปลี่ยนตัว โซเฟียนอัมราบัต ห้า คะแนน ยังไม่มีเกมที่ดีในซีเซอร์แมนเต็ด แถมโวยวายอย่างไม่เข้าท่าจนได้ใบเหลือง ซึ่งส่งผลให้เอริค เทน ฮากตัดสินใจเปลี่ยนตัวออกได้ง่ายขึ้นในครึ่งหลัง สกอตแม็กโทมิเน่ หก คะแนน กำลังอยู่ในช่วงคลำเป้าได้อย่างต่อเนื่อง และน่าจะกระทุ้งลูกตีเสมอได้ก่อนจบครึ่งแรก แต่นอกนั้นแทบไม่มีบทบาทอีกเลย คริสเตียน เอริกเซน หก คะแนน วางบอลยาวให้มาคัส แรชฟอร์ดหลุดไปซัดได้สวย แต่บอลถากเสาสองอย่างน่าเสียดาย บรูโน่ แฟร์นันเดส หก คะแนน ไม่ใช่ซีซั่นที่ดี สร้างประโยชน์ให้ทีมได้น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด แม้จะยังทุ่มเทอย่างหนักสมกับที่เป็นกัปตันทีม ราสมุส ฮอยลุน ห้า คะแนน ยังสอยตะข่ายในพรีเมียร์ลีกไม่ได้ แถมทำเสียลูกโทษอย่างน่าเคกะโหลกอีกต่างหาก อันเป็นจุดตั้งต้นที่ทำให้เกมของแมนซิตี้ไหลลื่น มาคัส แรชฟอร์ด ห้า คะแนน มีโอกาสทองจากจังหวะหลุดเดี่ยว แต่คว้าเอาไว้ไม่ได้ เล่นได้ผิดฟอร์มจากซีซั่นก่อนลิบลับ ตัวสำรองเมสัน เมาท์แทนอัมราบัตนาทีที่ สี่สิบหก ห้า คะแนน ไม่ได้ดีไปกว่าอัมราบัตยังสร้างประโยชน์ให้แมนเต็ดไม่ได้อย่างที่ถูกคาดหวัง อาเลฮันโดร กานาโชแทนฮอยลุนนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ห้า คะแนน ไม่สามารถใช้ความจี๊ดจ๊าดพลิกสถานการณ์ให้ทีมได้ เนื่องจากแดนกลางของแมนเต็ดด้อยกว่าแมนซิตี้ขาดลอย เซคิโอ เรกิลอนแทนลินเดเลิฟนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ห้า คะแนน น่าจะดีกว่าหากได้ลงเล่นตั้งแต่ออกสตาร์ท และไม่อาจช่วยทีมได้หลังถูกทีมเยือนพังประตูนำหน้าเป็น สอง เม็ด อันโตนี่แทนแรชฟอร์ดนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ให้คะแนนไม่ได้ อองโตนี่ มาร์คยาวแทนเอริกเซนนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ให้คะแนนไม่ได้ ยับไม่นับญาติ เทนฮากชี้จุดโทษเปลี่ยนเกมแพ้แมนซิตี้ ช่วงต้นเกมปีศาจแดงต่อกรกับเรือใบสีฟ้าได้ดีมากๆ และมีลุ้นจอประตูด้วยการยิงของสกอตแม็กโทมิเน อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของเกมเปลี่ยนไปทันที เมื่อ วี เอ อาร์ ยืนยันว่า ราสมุส ฮอยลุนตั้งใจดึงโรดี้ในเขตโทษ ส่งผลให้พอเทนี่ตัดสินให้เป็นจุดโทษ เออร์ลิงฮาแลนด์จัดการตะบันเข้าไปไม่เหลือซาก หลังจากนั้นเกมก็ตกเป็นของแมนซิตี้ตลอดในครึ่งหลังพวกเขามาได้ประตูที่สองกับสามจากสตาร์ชาวนอร์เวย์และฟิลโฟเดนตามลำดับ เทนฮากเปิดใจว่ามันน่าผิดหวังมากๆ จังหวะจุดโทษเปลี่ยนเกมทั้งหมด ก่อนพักครึ่งเรามีโอกาสดีพอสมควร เรามีโอกาสแต่ทำไม่ได้ โชคร้ายจริงๆ กับจังหวะที่เราเสียประตู จากนั้นเราก็ทำผิดพลาดจังหวะเสียประตูที่สอง ครึ่งแรกเราเล่นเกมรับได้ดี ตอนที่คุณตกเป็นรองหนึ่งต่อศูนย์ คุณต้องทำบางอย่าง จากนั้นก็โดนนำสองต่อศูนย์ มันยิ่งยากเข้าไปใหญ่ แต่เราพยายามอย่างเต็มที่ และนักเตะทุกคนก็ทุ่มเทผลงานที่ดีที่สุดของพวกเขาออกมาแล้วในเกมนี้ ส่วนเหตุผลที่ตัดสินใจเปลี่ยนฮอยลุนออกในช่วงครึ่งหลังนั้น เทนฮากตอบว่า ฮอยลุนพยายามอย่างเต็มที่ เขายังไม่คุ้นกับการลงเล่นสามเกมต่อสัปดาห์ และตอนนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะคว้าชัยชนะ ดังนั้นเราก็เลยถอดเขาออก บอสฟิลขาด เอริค เทนฮากฉุนสื่อจี้ถามใช้งานแม็กควายคู่อีแวนส์ ต่อกรณีที่ว่านักข่าวซักถามเทนฮากถึงการเมินส่งวารานลงเล่นกับแมนซิตี้ โดยเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวฝรั่งเศสมีชื่อนั่งข้างสนาม แต่ไม่ถูกเปลี่ยนตัวลงเล่น จนทำเอานายใหญ่ผีแดงหัวเสียเนื่องจากเขาอธิบายเหตุผลก่อนที่เกมจะเริ่มต้นไปแล้ว แต่กลับถูกยิงคำถามซ้ำอีก ผมบอกไปก่อนแล้ว ผมอธิบายคำถามนี้ไปแล้วว่าทำไมคุณต้องการให้ผมอธิบายอีกอย่างนั้นเหรอ เทนฮากเอ่ยอย่างฉุนเฉียวหลังสื่อมองว่าอีแวนวัย สามสิบห้า ปีไม่ดีพอที่จะตามคุมเออร์ลิงฮาแลนด์ เมื่อคุณเผชิญหน้ากับซิตี้พวกเขาจะบุกเข้าใส่และการส่งราฟากับแม็กควายลงเล่นทางซ้ายจะก่อให้เกิดปัญหา คุณต้องเตะบอลยาวทิ้งไปข้างหน้า จอนนี่เล่นอยู่ทางขวาคู่กับแฮร์รี่ได้ดี โดยเฉพาะกับทีมที่เพรสสูง และคุณต้องหยุดเกมทางซ้ายที่มีอัลวาเรส สำหรับจังหวะที่ผีแดงเสียลูกโทษเนื่องจากราสมุสฮอยลุนเหนียวโรดี้ล้มนั้น เทนฮากเอ่ยกับนักข่าวสั้นๆว่าไม่มีคอมเมนต์ ทั้งนี้เทนฮากเอ่ยกับสื่อก่อนที่เกมจะเริ่มต้นถึงการใช้งานอีแวนส์ร่วมกับแม็กควายเอาไว้ก่อนแล้วว่าทั้งสองเล่นได้ดี โอนาน่ามีเกมที่ดี แต่คุณรู้ว่าพวกเขาจะกดดันเรา ไม่มีใครเซอร์ไพรส์ และผมต้องการนักเตะทางด้านซ้ายซึ่งรับมือได้ดี และผมคิดว่าทั้งสองทำหน้าที่ได้ดี หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ